สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้จะมาเสนอ อะโวคาโดพันธุ์เจมนะคะ Gem Avocado ได้เมล็ดมาจากเซาท์แอฟริกา เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ เราก็นำเมล็ดของเขานี่แหละค่ะมาปลูก ลงพื้นดินนะคะ ได้สามปีค่ะ การเจริญเติบโตก็ดีนะคะ ดูใบของเขาเลยค่ะ สามปีก็จะสูงประมาณสี่เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ลำต้นก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ แต่เราก็มาลุ้นว่าเขาจะให้ผลผลิตไหมคะ ดูใบนะคะ ก็จะเจริญเติบโต แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ใบใหญ่ แมลงก็ไม่ค่อยเข้ามากินนะคะ ใบสวยงามมากเลยค่ะ พันธุ์นี้นะคะ สามีบอกว่าอร่อยมากค่ะ แต่เรายังไม่เคยทานนะคะ เจมอโวคาโดนี่ค่ะ G E M นะคะ เจมอโวคาโด แต่เขาบอกว่าอร่อยค่ะ เขาทานแล้วเขาก็เก็บเม็ดไว้นะคะ แล้วก็เอามาลองปลูกดูค่ะ เนี่ยค่ะลำต้นของเขานะคะ แต่เราก็สามารถจะเสียบเอาพันธุ์อื่นมาเสียบกิ่งได้นะคะ แต่เราไม่อยากเสียบกิ่งค่ะ เราจะเก็บไว้ก่อน ดูการเจริญของเขาไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า Alexander Farm ชอบทดลองนะคะ ว่าพันธุ์ไหนจะปลูกได้เหมาะสมกับพื้นที่ของเราค่ะ ใบสวยงามมากเลยนะคะ ใบค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่สามีบอกว่าอร่อยนะคะ รสชาติอร่อย ในอนาคตถ้ายังไม่ให้ผลผลิตเราก็จะทำการเสียบกิ่งค่ะ แต่เราก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันก็แปลกดีเนาะ พันธุ์เจมนี่ค่ะ ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะในบ้านเรา เราก็ทดลองไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ทดลองไปเรื่อยๆค่ะว่าจะให้ผลผลิตไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่แน่นะคะ เผื่อเขาให้ลูกดกเต็มต้นอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ มาอัปเดตให้ดูค่ะว่าลักษณะ พันธุ์อะโวคาโด เจมอโวคาโดเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ Alexander Farm ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ ติดตามให้กำลังใจนะคะ ถ้าชอบ Alexander Farm ก็ช่วยกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ